วันนี้มีลูกค้าสั่งโปรเจคเตอร์นะครับ เป็น Mini Projector หรือว่า LED projector นะครับ ผมก็ทดสอบนะครับ ฉายเข้ากำแพงเลยครับ ก่อนที่จะนำส่งลูกค้านะครับ เพราะว่าไม่มีจอนะครับ ไม่มีจอใหญ่ ๆ ก็ทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ เดี๋ยวผมจะฉายขึ้นข้างบนนะครับ มันจะได้เห็นเป็นภาพหน่อยครับนี่ครับ ฉายขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับ นี่ครับฉายขึ้นข้างบนแบบนี้เลยจอใหญ่นะครับ ฉายได้จอใหญ่นะครับ เป็น Mini Projector ครับแต่ฉายได้จอใหญ่มากๆครับ ฉายกลางคืนในที่มืดๆเนี่ย แจ่มเลยครับคุณผู้ชมครับก็ปรับโฟกัสเอาให้มันชัดๆเอานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับที่ของราคาที่ไม่แพงนะถือว่าโอเคนะครับคุณผู้ชมครับถือว่าแจ่มนะครับคุณผู้ชมครับในราคานี้นะครับ ถือว่าแจ่มมากนี่ครับ นี่ครับ ราคานี้นี่ฉายกลางวันแล้วก็ฉายเข้ากำแพงแบบนี้นี่ทำได้ดีขนาดนี้นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เป็น LED projector นะครับ เป็นสินค้ามือสองนะครับ คุณผู้ชมครับ สินค้ามือสอง ผมก็จะทำการ test แบบนี้ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ ผม test ผมไม่ได้ต่อคอมนะครับ ใช้เสียบเจ้า USB เข้าด้านหลังแล้วก็ฉายเลยนะครับนี่ครับ ฉายได้จอใหญ่มากๆครับตัวนี้ ถือว่าเยี่ยมครับ Sisaket Channel ยังขายโปรเจคเตอร์อยู่นะครับ คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรหาผมได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าโปรเจคเตอร์จีนหรือ LED projector หรือ Mini Projector นะครับ Mini Projector ตัวนี้เนี่ยถือว่าเยี่ยมนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็แจ่มนะครับเอาละครับปิดแล้วครับพอแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุน แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ คุณผู้ชมครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ